สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปังมาแล้วค่ะสองพิธีกรคู่ขวัญค่ะน้องกันสุดหล่อแล้วก็พี่เดียสุดน่ารักค่ะทุกวันเสาร์แปดโมงแบบนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ใช่ครับผมเริ่มมาดีกว่าครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะช่วงแรกของเรานะครับกับช่วงรู้ไปหมดครับจะมาพูดถึงเรื่องการเล่นกีฬา
ครับ
ออกกำลังกายที่เหมาะกับสภาวะอารมณ์ของเรา
อุ้ยหรอสมมติแบบอารมณ์ไม่เหมือนกันในแต่ละวันนี้มันก็เลือกประเภทกีฬาตามนั้นได้ด้วยหรอ
อืม ใช่ครับแต่ละกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยคลี่คลายหรือว่าผ่อนคลายกับอารมณ์ได้ไม่เหมือนกัน
หรอ
ใช่บางทีอารมณ์โกรธก็กีฬาแบบนี้เหมาะกับอีกอารมณ์โกรธ
อ่า
บางทีอารมณ์เศร้าอกหักก็อาจจะเหมาะกับการวิ่งแบบคุณวิ่งให้ลืมเขา
อ๋อวิ่งเพื่อลืมเธอ
เธอวิ่งให้ลืมเธออะไรอย่างนี้
อ่าเหมือนอย่างสมมติแบบวันไหนพี่เห็นหน้ากันแล้วพี่ก็ไประบายกับการออกกำลังกายเล่นกีฬาได้
ได้ครับ พี่ขว้างอะไรก็ได้
ขว้างจักร
ใช่ ขว้างจักร หากีฬาที่เหมาะตัวเองมาก
ดูโหด <laughs> ทำไมอะคะเหมาะไงอะ
มันไปฝึกที่ไหนอะขว้างจักรอะต้องสนามกีฬาเนาะ
อืมไปเรื่อยๆอะ
เออนะครับโอ้มีกีฬาตั้งเยอะตั้งแยะต่อยมวยต่อยมุงต่อยมวยอะไรก็ได้
อืม <laughs> นะคะอ่ะ ไม่เล่นขว้างจักร
แล้วแต่
<laughs> มาอีกหนึ่งช่วงเรื่องดังปังๆนะคะ
ครับ
เพื่อนเวลาเราเห็นเพื่อนโพสต์แบบว่าหุ่นฟิตฟิตลงโซเชียลมีเดียเนี่ยบางทีก็ทำให้เราจิตตกได้เหมือนกันนะ
เกลียดมากเลยพูดตรงนะ
เฮ้ย inner อะ
คือบางทีเรารู้สึกเว้ยคือในช่วงไหนที่เราไม่ออกกำลังกายอ่ะไม่มีแรงบันดาลใจอ่ะแล้วเพื่อนมันชอบโพสต์อวดแบบโหยวันนี้มาฟิตเนสว่ะ
อืม เอ้ยซิกแพคมาอย่างเงี้ย
แล้วเราเคยสูสีกับมันอยู่อ่ะนึกออกป่ะ
อ่า
เราแบบกำลังแข่งกับมันอยู่ปุ๊บมันนำเราไปแล้วอ่ะ
อ่าอันนี้จะไม่ชอบเลย
รู้สึกแบบไม่ไม่โอเค
อ๋อไม่โอเคเลย
ไม่โอเค
อ่า
แต่วันไหนที่เรารู้สึกว่าเรากลับมาแล้วเว้ย
โอเค ค่ะ
แล้วก็เราก็อวดเขาบ้าง <laughs> อันนี้มันจะมันก็นิสัยแย่เหมือนกันนะ
เขา เขาก็จะรู้สึกไม่โอเคแทนใช่ป่ะ
เขาก็จะไม่โอเคแทน
เพราะฉะนั้นวันนี้มันมีงานวิจัยออกมาเลยว่าแบบเวลาที่เราไปรู้สึกเวลาเราเห็นเพื่อนไปโพสต์รูปหุ่นหรือว่าเวลาเห็นเขาฟิตฟิตอยู่เนี่ย
อืม ครับ
เรารู้สึกยังไงแล้วมันหมายความว่ายังไง
อ่า
เออ
และช่วง คิว แอนด์ เอ ครับสงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุนะครับเราจะมาถามคุณอาว่าในช่วงที่สมัยก่อนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะคุณอาเตรียมข้อมูลในการพากย์ยังไงมีความลำบากแค่ไหนถ้าเทียบกับสมัยนี้ที่มีแบบอินเทอร์เน็ตแล้ว
โหต้องลำบากมากแน่เลยอะ
ผมว่าอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีข้อมูลให้หานอกจากแบบไปอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าความรู้ส่วนตัวอะไรเงี้ย
ต้องเป็นคนรักการอ่านมากๆซึ่งห่างไกลจากผมเหลือเกิน
เนาะ เช่นกันค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันหนึ่งอ่านข่าวมันสองบรรทัดบน
อ๋อไม่ดิฉันอ่านหลายอันหลายอันดิฉันอ่านข่าว
อ๋อคุณต้องเป็นคน ต้องเป็นคนรายงานข่าวให้กับคนฟัง
ถูกต้องถูกต้องแต่นอกจากนั้นก็คือไม่อ่านเลย
ถือว่าดีครับ อ่านแล้วก็ทิ้งอ่านแล้วก็ทิ้ง
ล้อเล่น อ่านแล้วทิ้งเราควรรักการอ่านมากขึ้นนะคะอ่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายการของเราสปอร์ตปังๆแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ารู้ไปหมดการเล่นกีฬาออกกำลังกายที่เหมาะสมตามสภาวะอารมณ์มีอะไรบ้างสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับและนี่คือช่วงเรื่องดังปังๆครับกับเรื่องการเล่นกีฬาออกกำลังกายที่เหมาะสมตามสภาวะอารมณ์
นี่เห็นไหมเล่นกีฬามันช่วยได้หลายอย่างมากจริงๆคือต้องบอกว่าเราทุกคนในทุกวันนี้วันหนึ่งอะบางทียังมีหลายอารมณ์เลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็รู้สึกหดหู่เดี๋ยวก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่มีแรงบันดาลใจเออ
เครียด เนี่ยตอนนี้เครียดอยู่นะ
ทำไมอะ
เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะทำงานกับพี่อะไรเงี้ย
แล้ววันนี้เราก็ลาไปก่อน <laughs> อ๋อ
อ๋อยัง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 ครับหมายถึงว่าบอกให้รู้ว่าคนเรามีหลายอารมณ์ เดี๋ยวทำงานเสร็จกับพี่ปุ๊บเนี่ยผมก็จะไป
อ๋อ
happy แล้ว
ทำไมทำงานกับพี่มันไม่มีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยมีความสุขมากเลย
ให้มันน้อยใจมากเลยนะ
<laughs> มีความสุขมีความสุข
โอเค
แต่อย่างที่บอกว่านั่นแหละมันมีหลายอารมณ์เนาะคนเรา
ค่ะ
บางวันก็ไม่เป็นไปดังใจฮะทำงานเครียดมีความผิดหวังมีความท้อแท้หรือว่ามีความแบบเศร้าเรื่องของคู่ครองอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้หมด
ใช่คือนอกจากจะมันมันจะส่งผลเสียต่อตัวเองแล้วเนี่ยมันไปกระทบกับคนรอบข้างด้วยนะเหมือนบางทีเขาอยู่กับเราแล้วเราเป็นคนที่แบบขี้หงุดหงิดขี้โมโหมันก็ทำให้คนรอบข้างก็รู้สึกไม่มีความสุขหรือว่ากดดันไปด้วย
ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามันก็มีหลายอย่างที่ช่วยได้นอกจากการออกออกกำลังกายสาวๆอาจจะรู้ดีในเรื่องของการกิน
อืม
กินของหวาน
พี่เป็นไหมเวลาที่พี่แบบอ่ะพี่อกหักอ่ะ พี่เป็นคนไม่กินหรือว่าพี่คนพี่เป็นคนกิน
พี่ไม่เคยไม่กินกับทุกสภาวะอ่ะพี่พี่พี่กินตลอดเลยอะ
คือหลายๆคนเนี่ยเวลาที่อกหักจะกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็มีช่วงที่แบบอกหักหืมแล้วก็น้ำหนัก
อกหักก็ยิ่งกินเหรอ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอกินปุ๊บมันก็แบบเออช่วยให้คลายเครียดกินของหวานผมชอบกินขนมมาก
อืม
ทองหยิบทองหยอดขนมไทย
อุ้ยดีจังเลยอะ
แล้วพออ่ะพอของหวานมันเติมเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบผ่อนคลายคลายเครียด
อ่าเพราะว่าน้ำตาล
แต่เครียดหนักกว่าเดิมคือน้ำหนักขึ้น อันนี้คือเครียดสองเท่า
<laughs> ใช่
เพราะเราต้องทำงานในวงการด้วยไง
ถูก
มันก็เลยเครียดสองเท่าเข้าไปใหญ่
เออเพราะฉะนั้น
อันนี้คือแก้ไขผิดจุด
ผิดจุดผิดจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินก็ไม่ได้ตอบโจทย์จริงๆนะคะ
อืม ครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่าบางทีเวลาที่เราแบบเจอสภาวะเครียดหรือว่าเศร้าอะไรเงี้ย
อืม
การออกกำลังกายเนี่ยบางคนจะคิดถึงแบบอันดับท้ายๆเลยนะ
อืม
แต่ที่จริงแล้วนะครับการออกกำลังกายเนี่ยคือการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเลย
อืม
เวลาที่เราแบบรู้สึกเครียดหรือว่ารู้สึกเศร้าผิดหวังกับอะไรก็ตาม
อืม
การออกกำลังกายเนี่ยช่วยแก้ปัญหาและยังช่วยสร้างประโยชน์ให้กับร่างกายของเราด้วย
ใช่ขอเพียงแค่แบบฮึดขึ้นมานะเอาจริงใช้คำว่าแบบฮึบอย่างเงี้ยแล้วลองทำดูแต่หลังจากนั้นนะผลมันจะแบบถือว่าดีมากๆมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะจัดทำโดยคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายของมหาวิทยาลัยสตุตการ์ดค่ะที่เยอรมนี
อืม ครับ อืม
บอกว่าแม้แต่การออกกำลังกายเบาๆเนี่ยอย่างเช่นเดินหรือจัดสวนทำงานบ้านกระจุกกระจิกเนี่ยแค่นี้อารมณ์ดีขึ้นได้เลยนะ
ครับผม
แล้วปกติอะค่ะการออกกำลังกายทุกประเภทเลยจริงๆมันสามารถทำให้อารมณ์ดีขึ้นแต่มันมีคำแนะนำในแต่ละประเภท
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมีอะไรบ้างและช่วยอะไรบ้างอย่างแรกว่ายน้ำ
โอ้ว่ายน้ำนะครับเป็นกีฬาที่เขาบอกว่าเหมาะกับคนที่เพิ่งเศร้ามา
อืม
รู้สึก เวลาอยากอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวคือกีฬาเนี้ยเป็นกีฬาที่สามารถทำคนเดียวได้
ค่ะ อืม
ว่ายน้ำคนเดียวได้แล้วการเคลื่อนไหวของการว่ายน้ำเนี่ยมันทำให้ร่างกายทุกส่วนได้เคลื่อนไหว
อืม
กล้ามเนื้อต่างๆมันได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายมันทำให้เราเนี่ยสามารถลืมความเครียดลืมความทุกข์ไปได้
ค่ะ เออ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมีน้ำอบอุ้มอยู่ มันก็ทำให้เราแบบว่าลืมความเศร้า การลอยตัวมันทำให้เหมือนร่างกายหรือว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนเนี่ยมันผ่อนคลายแล้วก็ใช้เวลาเงียบๆอยู่คนเดียวได้
ใช่ครับผมใครที่อกหักก็ไปว่ายน้ำได้
นะคะ ได้ได้เลยอ่ะมาดูอันต่อไปค่ะ
อืม
อันต่อไปอันนี้เนี่ยก็คือโยคะ
ครับ
โยคะเพื่อคลายเครียด คือต้องบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่โยคะเนี่ยเขาช่วยบรรเทาความเครียดและความวิตกได้
ครับ
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการควบคุมการหายใจเห็นไหมเวลาเราโยคะเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบจังหวะที่ครูจะบอกหายใจเข้า
อ่า
หายใจออกก้มตัวลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกการหายใจในแต่ละท่าเลยค่ะ
ครับ
งานศึกษาหลายชิ้นเขาก็บอกจริงๆว่าการหายใจลึกๆเนี่ยมันจะช่วยลดระดับความดันในเลือด
อ่า
เหมือนเวลาเราเครียดๆหรือเราตื่นเต้นอะเราลองดูเวลาเราหายใจลึกๆอะความดันเลือดเนี่ยมันจะทำให้แบบ
มันสูง
เวลาเราเครียดความดันจะสูง แต่พอเราหายใจลึกๆมันจะทำให้ความดันปรับลงไปปกติต่ำลงใช่
ต่ำลง
อันนี้มันช่วยได้
อ่า ซึ่งคุณหมอหลายๆคนนะครับผมได้แนะนำผู้ป่วยที่เป็นโรคเครียดเนี่ยให้ไปออกกำลังกายคือออกกำลังกายแบบโยคะเยอะมากๆ
อืม
เพราะว่ามันช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายได้แล้วก็ให้โรคเครียดเนี่ยมันหายลงจริงๆอันนี้คือสิ่งที่หมอแนะนำเยอะจริงๆกับกับคนที่เป็นโรคเครียด
อืม เอออันนี้ดีมันเหมือนกับเป็นการทำสมาธิไปในตัว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะมาดูอันต่อไปวิ่งบรรเทาความโกรธค่ะ
จริงหรือเปล่าต้องถามคนวิ่ง
เฮ้ยแต่ว่าเราเป็นคนเริ่มต้นการวิ่งเนี่ยอกหักเราไม่ได้โกรธนะแค่แบบ
มัน เชื้อมันต้องมีก่อน
<laughs>
มันก่อนจะมันก่อนที่มันจะเศร้ามันต้องโกรธก่อนทิ้งกูไปทำไม
คุณดิฉันไม่ได้วิ่งไปแล้วแบบ <laughs> แกนี้ไม่ได้มีอย่างนั้นไง
แต่ช่วยได้ใช่ไหม
เออมันช่วยได้คือมันอาจจะให้ลืมเรื่องของแบบความว้าวุ่นในจิตใจเพราะมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ใช้จังหวะการวิ่งต่อเนื่องแขนลำตัวการก้าวเท้าอะไรแบบนี้นะคะคือจิตแพทย์ด้านความเครียดอะเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวนะว่าคุณมีโอกาสที่กำลังจะไปเผชิญแบบว่าเรื่องที่ทำให้คุณโกรธอะ
อืม ครับ
ให้ไปออกกำลังกายก่อนเลยแล้วข้อดีของการวิ่งอะมันไม่ต้องเสียอะไรเลยมันมีรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่
จบ
ทำคนเดียววิ่งที่ไหนก็ได้หน้าบ้านในซอยในหมู่บ้านทำได้หมด
ไม่ต้องไปเสียตังค์สมัครค่ายิมเลย
ใช่
อย่างวันนี้สมมติว่าผมจะมาเจอพี่แล้วผมรู้ว่าผมต้องเจอความโกรธแน่นอนผมวิ่งมาก่อนกิโลนึงอันนี้คือช่วยละ
ตอนนี้ลองไปวิ่งดูแล้วกลับมากันอาจจะดีขึ้น
ยกตัวอย่างให้เขาฟังเฉยๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปเจอเผชิญความโกรธรู้สึกว่าต้องเจออะไรที่มันน่ารำคาญอะไรเงี้ย
อ่า ไหนเดี๋ยวไปเคลียร์กันหน่อยดิวันนี้มันเป็นยังไงฮะไป
ซึ่งไม่เจออะไรที่มันน่ารำคาญเนี้ย
น่ะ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 เอาอีกแล้ว
ให้เราวิ่งมาก่อนที่เราจะมาเจอ
อ่า
ประมาณแบบหนึ่งกิโลก็ได้แล้วใช่ไหม
อ่า
อ่า นี่ก็แนะนำเอาไว้นะครับผม
ไหนพี่ไปทำอะไรวันนี้ไหนเล่าสิ
ข้อที่สี่ครับอันเนี้ยโอ้โหพี่เหมาะกับพี่มากเวลาที่พี่แค้นเวลาที่พี่โกรธนะครับหรือว่าอัดอั้นตันใจเนี่ย
อ่า อ่าพี่ต้องทำยังไง
ชกมวยครับ
โอเคเย็นนี้พี่ไปเลย
เขาบอกว่าชกมวยเมื่อคับข้องใจ
อืม
เวลาให้เรารู้สึกว่า เรามีอารมณ์โกรธ กับความคับข้องใจเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันนะ
ค่ะ
แต่ความคับข้องใจมันจะมีความอึดอัดเพิ่มเข้ามาหาคำตอบไม่ได้อะ
อืม
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะทำไมต้องอย่างนั้นวะแล้วมันจะมีความอึดอัดเก็บกดอยู่
อ่า
แล้ววิธีการระบายครับก็คือวิธีการแบบที่เราไป เอาแรงใส่กับอย่างอื่นเพราะฉะนั้นหานวมสักคู่หนึ่งกระสอบทรายสักใบหนึ่งแล้วก็ชกไปชกไป
ชกชก อ่ะ ค่ะ เป็นกระสอบทรายให้พี่ได้ไหม
ได้ ถ้าพี่ต้องการ
พูดแล้วนะ โอเค
ผมจะเป็นที่ระบายให้พี่
ได้
ได้ เหมือนเราเกลียดกันอะ
<laughs> คือนี่แหละคุณผู้ชมแต่ละประเภทกีฬาบอกแล้วว่าอารมณ์ของเราเนี่ยในความที่อาจจะเป็นแง่ลบลบเนี่ยมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ที่พูดมีทั้งเครียดมีรู้สึกอึดอัดมีรู้สึกเศร้าวิธีการออกกำลังกายแต่ละประเภทเนี่ยมันก็ช่วยได้จริงๆคือตราบใดอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่ามันเป็นการแบบใช้กำลังใช้แบบเรียกเหงื่อได้แต่อย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนนะใช้กำลังในที่นี้คือไม่ได้ให้ไปชกต่อยกับใครนะคะ
อืม ใช่ ขี่จักรยานแนะนำเลย
เออ
ดีมากแล้วเป็นคนแบบอารมณ์ดีขึ้นเยอะมาก
ดีใช่ไหม วิ่งก็ดี
เรื่องจักรยาน
วิ่ง
แล้วแต่นะครับก็ไปเลือกที่เหมาะกับตัวเองแล้วกันนะครับผม
ได้
สนับสนุนโดยทีวีไดเรกชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงเรื่องดังปังๆกับเรื่องเพื่อนโพสต์หุ่นฟิตลงโซเชียลทำให้จิตตก
อืมโอ้โหเบะปากเลยอ่ะปากความแรงมากเลยอ่ะ
อันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงยังไม่ต้องอ่านคำวิจัยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ย
ค่ะ
เป็นเองกับตัวเลยเป็นแม้เวลาที่เราแบบเจอเพื่อนๆใน ไอ จี หรือว่าในโซเชียลต่างๆ Facebook อะไรเงี้ยก็จะชอบโพสต์รูปเวลาเข้าฟิตเนสเข้ายิมโชว์กล้าม
อืม อืม
บางทีแบบถอดเสื้อเลยอ่ะมั่นใจแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วการรู้สึกยังไง
ปั้นเลยอ่ะรู้สึกว่าคือบางคนนะถ้าเกิดว่าเราเราเคยสูสีกับเขามา
ค่ะ
เมื่อก่อนเราเคยแบบ สถานะเดียวเขามาแล้ววันหนึ่ง เราแย่กว่าเขาอ่ะรู้สึกแย่
เฟลหน่อย
เฟลเลยแบบทำไมต้องอวดอีกแล้ววะ โหแล้วกูดูกูที่ตอนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอาการน้อยใจนะของกันนะเอาจริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีความหมายของมันที่เรารู้สึกอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับ อืม
คืออย่างที่กันบอกแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีแบบนี้
ครับ
เราจะมีเพื่อนในโลกโซเชียลของเราต่อให้เราไม่ใช่เป็นกลุ่มคนที่แบบอ่ะโด่งดังในโลกโซเชียลหรือหรือคนติดตามอาจจะไม่เยอะ
อืม
แต่มันจะมีเพื่อนประมาณ สองสาม คนหรือว่าถ้าบางคนอาจจะมีเพื่อนเยอะหน่อยก็จะแบบอุ๊ยกลุ่มเนี้ยทำไมมันชอบโพสต์รูปหรือคลิปวิดีโออะไรที่แบบเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเยอะจังแล้วพอเราดูเราก็จะมีอารมณ์แตกต่างกันไปไม่ว่าจะแบบบางทีเขาอาจจะถ่ายรูปในยิม
ครับ
เขาไปปีนเขาแบบดูเท่จังเขาดูแข็งแรงมากหรือบางทีเขาก็วิ่งเข้าเส้นชัยในงานวิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือบางทีเนี่ยการโพสต์รูปเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจด้านบวกให้กับคนที่แบบได้ดูเขาได้เห็นเขาว่าเฮ้ยอยากทำตามบ้าง
อ่า อืม
แต่ในแง่เดียวกันครับมันก็มีกระแสลบเหมือนกัน
ค่ะ
คือก็จะไปสร้างแรงแบบกดดันให้อีกคนหนึ่งที่เห็นหรือว่าสร้างภาวะที่แบบรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอย่างที่ผมเป็นเคยเป็น
ใช่ อ่ะมันมีอิทธิพลแน่ๆแต่ว่าจะเป็นแง่บวกหรือว่าแง่ลบอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่ามันมีนักวิจัยค่ะของมหาวิทยาลัยเท็กซัสสเตทนะคะร่วมกับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยแอริโซนา
ใช่ ครับ
ค้นพบเลยบอกว่ายิ่งคนไปเห็นโพสต์ต่างๆบนโลกโซเชียลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรือว่าออกกำลังกายของเพื่อนๆมากเท่าไหร่
อืม
จิตจะตกเริ่มตื่นตัวแล้วก็กังวลรูปร่างน้ำหนักของตัวเองนะคะขาดความมั่นใจซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมคือเราอ่ะดันไปชอบเหมือนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ไล่เลี่ยกันนะสังเกตป่ะเราจะไม่ไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเช่นอายุมากกว่าเราเยอะหรือเด็กกว่าเรามาก
อ่า ถูกต้อง
เราจะไปแบบเอ้ยไล่เลี่ยกันเพราะว่าเราอยู่ในช่วงอย่างนั้นพอดี
ครับ อ่า
เออนั่นแหละมันก็เลยเหมือนจะทำให้เราอะรู้สึกหรือว่ามันมีอิทธิพลต่อร่างกายของเรามากจริงๆแต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่ามันคิดได้สองแบบอย่างที่กันบอกใช่ป่ะสำหรับคนที่แบบคิดเชิงบวกเนี่ยก็จะรู้จักแบบว่าเออเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการเปรียบเทียบนะคะ
อืม อืม
คือแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า upward social comparison
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบกับคนที่เราคิดว่าเขาดีกว่าเรา
อืม
เออเหมือนเหมือนแบบกันเนี่ยไปเห็นเพื่อนเนี่ย ดีกว่าเป๊ะกว่า อ่ะเราอะไปเปรียบเทียบแบบนี้
แต่ว่าคิดด้านบวกคือ upward คือคิดด้านบวก
ก็คือเหมือนแบบว่าคิดว่าเฮ้ยเราต้องได้แบบนั้น
เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
ใช่
ทำแบบเขาให้ได้
ใช่
ก็คือคิดแบบ upward
ใช่
ซึ่งอีกแบบนะครับผมก็คือการคิดแบบ downward social comparison นะครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าเพื่อเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองว่าเราก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดนะก็ยังมีคนอื่นที่แย่กว่าเราที่ด้อยกว่าเรา
อืม ค่ะ
อืมอันนี้เป็นการคิดแบบ
เออ
downward
ใช่
แต่ว่าการเปรียบเทียบแบบ downward social comparison เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับผมเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าแต่ว่าเราเองเนี่ยก็จะไม่ได้พัฒนาตัวเองไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า
อืม อ๋อ อืม
คือรู้สึกว่าก็คนนี้ด้อยกว่าเราก็ไม่เห็นเป็นไรนี่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้ายิมเหมือนเขาไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเพราะว่าเราดีกว่าเขาอยู่แล้ว
อืม เออ เออ เพราะว่าเนี่ยก็มีคนที่ด้อยกว่าเราเนี่ยเรายังดีกว่าเขาตั้งเยอะแต่มันก็จะอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ เราก็อยู่แค่นี้ไม่มีการพัฒนาอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ เออเนาะ
นะครับ
คือฟังดูแบบนี้มันอาจจะรู้สึกว่าเพราะเราอะชอบได้ยินคำนี้จริงๆนะสมมติเวลาเราเจอเรื่องที่แย่เราลองมองคนที่แย่กว่าเราดูสิเรายังดีกว่าเขาตั้งเยอะ
ก็จริงนะ
โอ้แต่มันไม่ได้พัฒนาจริงๆนะ
คือส่วนหนึ่งมันก็เป็นกำลังใจแหละให้เราแบบ
เออ
ก็ยังมีคนที่แย่กว่าเรานะแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปด้วยไง
ค่ะ เอางี้พี่มองว่ามันอาจจะใช้ได้ดีกับบางเรื่อง
อืม
ในเรื่องของปัญหาที่เจออยู่แล้วแบบหมดกำลังใจอันนี้เปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าอาจจะได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นอ่ะ
อ่า ใช่ครับ อย่างเช่นการออกกำลังกายอย่างเงี้ยเนาะการดูแล่สุขภาพร่างกายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราควรจะพัฒนาตัวเองอ่ะแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่เขาแบบดีกว่าเรา
ใช ใช่ ใช่ ถูก
แล้วก็อยากเป็นเหมือนเขาให้ได้
ถูกเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันคือทำเพื่อเอาชนะตัวเอง
นะครับ อืม
เรามองเขาเป็นแรงบันดาลใจได้แต่อย่าไปคิดเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราชนะตัวเองเราก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณอาพิษณุแล้วค่ะกับช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
อา
อาครับ คุณอาครับวันนี้จะมาถามเรื่องอาชีพนักพากย์ของคุณอาครับ
ครับ
ว่าสมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ คุณอาต้องมีวิธีการในการเตรียมข้อมูลในการพากย์ยังไงมันลำบากกว่าสมัยนี้ขนาดไหนครับ
มาจากสองทางทางแรกก็คือตัวเราเองความรักความชอบตั้งแต่เด็กก็สั่งสมในในในความจำในลิ้นชักความจำของเรา
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันก็อ่านอยู่ตลอดเวลานั่นคือ
อ่า
ค่ะ
ทางของเราอีกทางหนึ่งตอนที่ผมมาทำเป็นผู้พากย์กีฬาเนี่ยมีบริษัททำรายการกีฬา มีนิตยสารกอล์ฟรายเดือนหนังสือมวยรายสัปดาห์อยู่แล้วทีมงานมี
อืม
เราก็ assign เราก็บอกเราต้องการอะไรปั๊บเนี่ยเราก็สั่งลูกทีมซึ่งเป็นนักข่าว
อืม
ไปเตรียมข้อมูลมาให้เรา ก็ค่อนข้างสะดวกหน่อย
อ๋อ
โอ
ครับ
แต่ว่าความฉับไวจะสู้สมัยนี้ไม่ได้สมัยนี้นี่
้
อยากรู้อะไรกดผ่าน
มี
Google ได้หมดเลย
เป็นเอ่อเป็นห้องสมุดติดตัวไปตลอดเลย
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม iPad นี่เป็นผมถือเป็นห้องสมุดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
อยากทราบอะไรก็ถามป้อนคำถามเข้าไป
อืม
โหคุณอาอย่างนี้มันถือว่าแบบค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วคุณอาเองก็เหมือนกับจะต้องแบบท่องจำมาด้วยหรือเปล่าคะเหมือนกับว่าพอเรารู้วันนี้มาเราก็ต้องจำเอาไว้ก่อน
ต้อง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 จำคือความรักความชอบมันจำได้
ค่ะ
ครับ
แล้วเรายังเป็นบรรณาธิการข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์สยามรัฐรายวัน
ค่ะ
ทุกเช้าก็มาสาวเทเล็กซ์ รู้จักเทเล็กซ์ไหม
อะไรคะ
คืออะไรครับ
ก็เป็นเป็นโทรพิมพ์ที่เหมือนกับพิมพ์ดีดอะแต่แต่ส่งข่าวมาจากรอยเตอร์จาก เอ พี เอ เอฟพี
โอ้
โอ้
ไม่ทัน
แล้วต่อมาก็คือเปลี่ยนมาเป็นแฟกซ์ แฟกซ์จะเป็นทั้งข้อความทั้งหน้าเลย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเทเล็กซ์เนี่ยเป็นทีละตัวพิมพ์มาทีละตัวแต่เราก็เป็นหน้าที่มีหน้าที่สาวตอนเช้าข่าวต่างประเทศข่าวเศรษฐกิจข่าวทางการเมืองข่าวกีฬาเราทำข่าวกีฬาเราก็เก็บส่วนกีฬาไว้
ค่ะ
อ๋อ
ก็อ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็มันก็ซึมซับเข้าไป
โหแสดงว่าต้องอาศัยความรักความชอบมากๆเพราะว่ามันค่อนข้างลำบากมากสำหรับข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่
คือรักชอบด้วยแล้วก็มันอาชีพด้วย
ค่ะ
แล้วพอมีชื่อเสียงแล้วมันต้องรับผิดชอบต่อชื่อเสียงของเราด้วยอย่างภาพบางครั้ง จากญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เวลามีมวยชกญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีภาษาอังกฤษเลยมีแต่ภาษาญี่ปุ่นโฆษกก็พูดญี่ปุ่นป้าย
อืม
ค่ะ
ต่างๆในสนามเป็นญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
คนที่นั่งดูอยู่ในบ้านเราเนี่ยทั้งเมืองไทยเนี่ยก็อยากรู้ว่าโฆษกพูดอะไร เราต้องตอบให้ได้วิธีตอบให้ได้คือเอานักแปลการ์ตูนภาษาญี่ปุ่นในเมืองไทยเนี่ยมานั่งข้างๆ
อ๋อ
แล้วก็แปลแล้วก็แบ่งสตางค์ให้เขาครึ่งหนึ่ง
อืม
พูดถึงเรื่องสตางค์ผมอยากรู้เลยครับว่าค่าตัวสมัยก่อนที่คุณอาแบบเริ่มทำใหม่ๆเนี่ย
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ออกสตาร์ทชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาท
อืม
ชั่วโมงละหนึ่งพันบาท
เยอะฮะ
มันไม่รู้อ่ะ
คือปีก็ปีตอนนู้นก็น่าจะเยอะนะครับ
ค่าเงิน
แล้วถ้าหากว่าเราพากจากญี่ปุ่นเหลือแค่ห้าร้อยอ่ะต้องแบ่งให้เขาครึ่ง
เอาแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่ง
โหคุณอา
และสิ่งที่ได้ตามมาก็คือเขาเห็นว่าเราทำงานได้ดีเขาก็ให้รายการเราทำรายการกีฬา
อืม
มีชื่อเสียงขึ้นมาเสียงคุ้นเคยอัดสปอตโฆษณาอ่านสารคดี
ครับ ครับ
มันก็ตามมา
โอ้จะใช่เลยคือเสียงคุณอาคือเป็นแบบเอกลักษณ์พอพูดถึงกีฬาได้ยินเสียงคุณอามาคือจะจำได้เลยจริงๆค่ะตั้งนานมากแล้ว
อืม ใช่ คือถ้าเป็นกีฬาที่เป็นเสียงของคุณอาพิษณุนินบลัดเนี่ยโอ้โหนั่นคือกีฬาที่ถือว่าเป็นระดับที่คนไทยทุกคนต้องมานั่งเชียร์แล้วอะ
ใช่คือเอาง่ายๆว่าถ้าเราได้ยินเสียงคุณอาเมื่อไหร่เรารู้เลยว่าอันเนี้ยต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแวดวงกีฬาแน่นอน
ใช่ แล้วจากค่าตัววันนั้นนะครับผมที่ ชั่วโมงละหนึ่งพันบาท จนกระทั่งมาเป็นคุณอาวันนี้ครับ ค่าตัว สองพัน บาทไม่ใช่
อุ๊ยเดี๋ยวนะกี่ปีผ่านไปแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
ทำไมขึ้นค่อยๆขนาดนั้นนะคะ
มุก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 
อ๋ออ๋อโอเค
เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความรักจริงๆครับ
ใช
รัก่แล้วก็มีความพยายามมีความแบบใฝ่ความรู้หาความรู้จำด้วยนะครับผมจนกระทั่งนี่แหละครับผมเป็นคุณอาพิษณุลิงกลัดที่ทุกคนได้รู้จักว่าเป็นนักพากย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยด้านกีฬานะครับผมนี่
อืม นี วัน่นี้ขอบคุณคุณอามากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ เวลาของรายการหมดแล้วครับพบกันใหม่กับพวกเรา แปดโมงตรงทางช่องวันแห่งนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
นี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ